ทุกคน วันนี้ผมจะโชว์อะไรให้ทุกคนดูนะครับ งงเลยดิ งงเลยดิ EXP 6 ดาว โอ้ย กูสัตว์ทำตัวหนึ่งออกไหม อ๋อ ทำไมดูนะ ผมใส่กระเป๋ารีวิว พูดจริงนะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำ EXP เห็นไหม บูม่าสามารถอัปเกรดได้เรียบร้อย ได้ดูดาเมจ โอเค ปิดคลิปต่อ